ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กับวิกกี้ขอมีลูกหก เรือนหอใหม่ วิกกี้ชาย รีโนเวททั้งหลัง เผยข่าวมีทายาทเพิ่ม เรียกได้ว่าแม้จะแต่งงานไปหลายปีแล้ว แต่ความหวานไม่เคยลดลงเลยสำหรับคู่รักอย่างชายชาตโยดม และวิกกี้สุนิสา ที่ตอนนี้มีสมาชิกในครอบครัว เพิ่มขึ้นมาถึงสองคน คือน้องคิตติน และน้องไทเลอร์ ล่าสุดหลังรีโนเวทบ้านเสร็จ ก็เปิดประตูต้อนรับรายการดังให้เข้าไปชม โดยเดิมบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ชายชาตโยดม ซื้อเอาไว้แล้ว หลังจากแต่งงานกับสาววิกกี้ เลยขอรีโนเวทใหม่ เริ่มจากหน้าบ้าน ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นบริเวณที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน วิกกี้เลยรีโนเวทเป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติม ประกอบด้วยโฮมออฟฟิศพร้อมด้วย beauty glam room ของตัวเอง มีห้องดนตรีกับฟิตเนส ซึ่งตั้งงบไว้ประมาณ แปดแสน กว่าบาท แต่บานปลายไปล้านนิดๆ นอกจากนี้ยังเผยว่าก่อนจะเข้าวงการ วิกกี้อยากเป็น interior หรือนักตกแต่งภายใน และเป็นคนชอบดูไอเดีย แต่งบ้าน ดังนั้นขอเลือกของทุกอย่างคุมงานเองทั้งหมด โดยมาดูหน้างานเกือบทุกวัน ในส่วนของชั้นล่างก็รีโนเวทใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ซึ่งบอกเลยว่าได้ตรงตามความต้องการเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะวิกกี้เช็คทุกรายละเอียด แม้กระทั่งมือจับบานพับ ทั้งนี้ทางด้านวิกกี้และชายเอง เคยออกมาเล่าเรื่องการมีทายาทให้ฟัง โดยวิกกี้เล่าว่าส่วนเรื่องมีลูก ชายอยากให้มีต่อเลย สี่ ห้า หก แต่กี้ยังรอก่อน เพราะเราเป็นคนตั้งท้อง เมื่อถามว่าเวลาจะทำการบ้านต้องขอกันเลย ชายถึงกับทำท่าก้มกราบ พร้อมบอกว่าต้องทำแบบนี้ โดยวิกกี้บอกว่าจริง เขาจะถามว่าเมื่อไหร่ บอกครั้งหน้า เขาก็จะมีเตือนสติ แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแล้ว เมื่อถามว่าทำไมผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงในชีวิตคุณตั้งแต่แรกเห็น ชายบอกว่าเด็กๆจะติดแม่ รู้สึกว่าแม่เป็นผู้หญิงที่เก่ง ทำได้ทุกอย่าง เราอยากได้คู่ชีวิตที่เก่งเหมือนแม่ มีความมั่นใจ เสริมความมั่นใจให้ชายด้วย ทุกวันเวลาไปทำงาน ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ไหม กี้จะคอยบอกเสมอว่า เราทำได้ ยิ่งทำให้เรามีพลังมากขึ้นไปอีก หันไปเมื่อไหร่ มีเขาอยู่ตรงนี้ เขาแกร่งเหมือนเพชร ที่เป็นกำลังใจให้เราไปตลอดได้ ชายน้ำตาลื่น วิกกี้ถึงกับโผกอด ด้วยความซาบซึ้ง หก ปีที่แต่งงานกันมา รวม สิบเอ็ด ปี ยังหวานสุดๆ หากย้อนกลับไป เรื่องราวความรักของหนุ่มชาย ที่เคยคบหากับออมนวดี โมกขเวท ที่คบหาดูใจกันมาเป็นเวลา เจ็ด ปี ก่อนที่จะสะบั้นรัก และต่างคนต่างแยกไปคบหาคู่ชีวิตจริงของตนเอง สาวออมเองก็มีครอบครัวที่อบอุ่นเช่นเดียวกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากท็อปนิวรูม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ